มาแล้วผลโหวตขวัญใจชาวอีสาน อีสานโพลศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เผยผลสำรวจเรื่องรางวัลแห่งปีของคนอีสาน ปี สองห้าหกหก ครึ่งปีแรกออกมาแล้ว โดยพระเอกแห่งปีอันดับหนึ่งตกเป็นของณเดชน์ คูกิมิยะ ได้ไปทั้งหมด สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง มาริโอ เมาเลอร์ ได้ไป เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม มากปรินได้ไป เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และสี่ เจมส์จิรายุได้ไป เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และนางเอกแห่งปี ไม่ใช่ใครเลยค่ะ ญาญ่า อุรัสยาครองอันดับหนึ่งได้ไปทั้งหมด สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง เบลล่ารานีได้ไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม ตกเป็นของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ไป แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และอันดับสี่ อ้ำพัชราภาได้ไป หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าแฟนคู่นี้เขาปังทั้งคู่จริงๆนะคะ